สมัยก่อนพอรู้ว่ามีประหารนี่เขาจะปีนต้นมะพร้าวอะไรกันเลยนะเสียงปืนรัวเลยอะ เรากำลังจะไปประตูแดง ออกเฉพาะศพนักโทษเท่านั้น เรียกว่าประตูผี คาถาสะกดวิญญาณ มี
ป้าตุ่ม อรชรมั่งเรือน แห่งวัดบางแพรกใต้ จังหวัดนนทบุรี ถูกขนานนามว่าเป็นสัปเหร่อหญิงคนแรกของไทย ที่ได้เผาศพนักโทษประหาร เธอคลุกคลีกับศพคดีดัง และอยู่ใกล้ชิดกับประตูแดงคุกบางขวาง ที่เอาไว้ขนเฉพาะศพนักโทษประหาร คนเป็นห้ามเดินผ่าน และเธอยังเป็นสัปเหร่อหญิงที่ได้เผาปิดตำนานซีอุย
อันนี้คือสิ่งที่เราแบบจำเลยจำฝังใจเลยน้ำเหลืองมันเท กลิ่นมันก็เต็มเมนเลยสิคราวเนี้ยศพซีอุยก็คือเครียดก็คิดว่ากลัวเผาไม่ไหม้ มันอาจจะเป็นที่ว่าเราเผานักโทษมันก็เลยดัง เลยกลายเป็นว่าผู้หญิง แล้วตอนนั้นสมัยก่อนนั้นผู้หญิงมันไม่ได้ดังมากมายเกี่ยวกับสัปเหร่อไม่ค่อยมีคน นับถือและไม่ค่อยมีใครรู้จักว่ามันมีผู้หญิงด้วยเหรอที่ทำสัปเหร่อ ถามว่าทำสัปเหร่อเต็มตัวเนี่ยนะตั้งแต่18คือช่วยกับสามีมาตั้งแต่อายุ18มันเหมือนเราคลุกคลีกับศพอะตั้งแต่18อะอยู่กับศพมาเรื่อยอย่างสมมุติว่า บางทีแต่ก่อนเนี้ยมันยังใช้วิธีการมัดศพ มัดตาสังศพเขาก็ เรียกเรามาช่วย ก็บางศพมันก็ฉีดยา มาแข็งแกก็จะให้เราช่วยจับแขนจับอะไรเงี้ย มันก็ค่อยๆชินไปเรื่อยๆเรื่อยๆการเผาศพเหมือนการเผาศพแต่ก่อนก็สามีเผาเราก็นั่งอยู่หัวกระได นั่งรอแกจนฝ่าจะเผาศพเสร็จ มันก็เหมือนเคยชินแล้วพอเมื่อตอน30เนี่ยสามีเสีย ตั้งแต่นั้นมาก็ทำเอง ศพนักโทษประหารน่ะบางสมัยก่อนเนี้ย บางทีอ่ะพอประหารปุ๊บสมมติเย็นเนี้ย ตอนสายๆเนี่ยพระเขาก็จะเข้าไปเทศ เสร็จพอตอนบ่ายๆเนี่ยจะประหารสมัยก่อนพอรู้ว่ามีประหารนี่เขาจะปีนต้นมะพร้าวอะไรกันเลยนะ สมัยก่อนเนี้ยปีนดูกัน หมายเมื่อแบบโอ้ยว่า50 ปี60 ปีที่แล้วอ่ะเขาว่าเสียงดังมากเลยแถวเนี้ย จับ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 เสียงปืนรัวเลยอ่ะ สภาพศพก็ตามนั้นก็คือบางทีก็คือศพอะในนั้นอาจจะไม่มีการฉีดยา ก็จะออกมาตามนั้นเลย ก็สภาพเต็มที่อ่ะเต็มโลงเลยแหละมาน่ะทั้งกลิ่นทั้งน้ำเหลือง พอประหารปุ๊บเสร็จปุ๊บก็ นอนข้างในเรือนจำก่อนหนึ่งคืน แล้วก็ออกประตูแดง
ประตูแดงคุกบางขวาง
ตรงประตูแดงหลังโบสถ์เนี่ยพอเช้ามาปุ๊บเขาก็จะมีการเบิกนักโทษ ข้างในข้างนอก ประตูแดงเนี่ยจะมีข้อคือห้ามคนเข้าห้ามคนออก ก็คือให้เฉพาะศพอย่างเดียว เรากำลังจะไปประตูแดง ตามทางที่ เราเดินสวนกระศพอะเนี่ย คือศพอะออกทางนี้ เราอะเดินสวนเข้ามา อ่ะถึงประตูแดงแล้ว นี่ ประตูแดงเนี่ย จะออกเฉพาะศพ นักโทษอะออกไม่ได้ เฉพาะศพที่โดนประหาร อย่างเท่านั้น คือศพอะจะส่งออกมา คนข้างนอกจะคอยรับข้างนอกคนข้างในก็จะส่งมา แล้วถึงจะเดินไปตามทางนี้ เพื่อจะไปเก็บในป่าช้าห้ามคนรอด เราจะมุดเข้าไปเอาก็ไม่ได้ ไอ้คนข้างในจะมุดออกมาก็ไม่ได้ ต้องแค่ส่งกันเฉยๆออกเฉพาะศพนักโทษเท่านั้นเรียกว่าประตูผี หลายปีแล้วนะ ดูกุญแจก็คงจะรู้ ว่าสนิมมันเขอะแล้วอะ พอศพออกอย่างมาจากประตูแดงแล้วรับมาแล้วก็จะเดิน ไปที่ป่าช้า
สุสานศพนักโทษประหาร
อันเนี้ยเอาไว้เก็บนักโทษ ประหาร อันนี้ที่เก็บนักโทษประหารส่วนแถบทางนู้น จะเป็นที่เก็บ ศพของชาวบ้าน
อ๋อแยกกัน
แยกกันคนละ สังกะสีปิด อันนี้ช่องเก็บศพนักโทษ อันนี้ต้องมีคนมาทำอะไรมาไหว้ มีเหล้ามีเบียร์ด้วย อันนี้ช่องที่เก็บศพนักโทษ
ลักษณะช่องก็ไม่ได้ใหญ่มาก
ไม่ได้ใหญ่ก็พอดีลงไอ้โลงเล็กๆอ่ะใส่สอดเข้าไปแล้วก็ปิด ด้วยฝาหนูนุ่น
มีศพนักโทษศพไหนที่อยู่นานที่สุด ประมาณกี่ปี
โอ้โหเป็น10อ่ะ20 ปีได้อ่ะ เป็นต่างด้าว รู้สึกจะขนยาเสพติด
นักโทษไหม
เป็นนักโทษและโดนประหารแต่เผอิญว่าไม่มีญาติมารับ
ตอนเอาออกมาสภาพเป็นไง
แห้งเหลือแต่กระดูกแล้ว แห้งเหลือแต่กระดูกแล้วโอ้โห สมัยก่อนแต่ตรงเนี้ยแต่ก่อนเนี้ยมันเป็นกำแพงปิดเขาเพิ่งมาทุบออกนะเห็นไหม เนี่ยมันจะมีกำแพง
ทำไมถึงทุบล่ะคะ
ก็มันเข้ายากไง มันเข้ายากออกยากเขาก็เลยทุบทิ้งแล้วก็ไม่ได้ใช้เขาก็เลยทุบ สมัยก่อนถ้าพี่จำได้ก็คือนายพันสายทอง นักโทษประหาร คดีฆ่าเด็กอนุบาลข่มขืนในห้องน้ำสมัยก่อนดังอ่ะคดีนี้ดังมากเลย เสร็จปั๊บเนี่ย เขาก็แบกตอนนั้นซึ่งสามียังอยู่ เราก็ยังเป็นช่วยอยู่ อันนี้คือสิ่งที่เราแบบจำเลยจำฝังใจเลยเพราะว่าแบกลงมาจากป่าช้าเสร็จมาขึ้นกระไดคราวนี้เราเห็นกระไดไหมกระไดมันชัน พอกระไดชันปุ๊บแบกลงขึ้นมาน้ำเหลืองมันเท จากหัวกระไดมาเนี่ยที่พื้นที่เรานั่งเนี่ยแหละ เทเข้าไปยันปากเตาเลยเพราะมันเริ่มไหลแล้วไง มันเป็นเดือนแล้วอะเยอะมาก ไหลเป็นเทเลย
นักโทษที่เอาศพ
นักโทษที่แบกศพมาเนี่ย4 คนน่ะดีว่าไม่ปล่อย ถ้าปล่อยวันนั้นน่ะปล่อยตรงกระไดตรงเนี้ย ตายเลยหนักเลย หนักเลยดีว่าเขาไม่ปล่อยจนเข้าเตาคราวนี้มันก็ กลิ่นมันก็เต็มเมนเลยสิคราวเนี้ย
เมนี้
เมนนี้เลยตรงนี้เลยเนี่ยอย่างเนี้ยเต็มเมนเลย สามีก็ทำไงล่ะเขาก็พอศพเข้าเตาปุ๊บให้มันไปไหลในเตาไม่เป็นไรไง เสร็จปั๊บก็เขาก็เรียกเราเลยให้ไปเอาสายยางมา ล้างไปอ้วกไปอ่ะเอาสายยางมาล้างเพราะว่าถ้ามันไม่ล้างปุ๊บแบบมันจะเป็นคราบพื้นติดมันเป็นคราบหินอ่อน ถ้ามันจะเป็นช้ำเลือดช้ำหนองน่ะมันจะติดถ้ามันแห้ง ก็ล้างตอนนั้นแหละนั่นแหละคือทนกลิ่นเราก็ว่าเอ๊ะเราไปลากสายยางมานักโทษ4 คนมันหายไปไหน มันไปยืนอ้วกหน้าห้องน้ำกัน4 คน
ป้าตุ่มเธอคือสัปเหร่อหญิงที่ได้เผาศพซีอุย ปิดตำนาน 60 ปี มนุษย์กินคน
ศพซีอุยก็คืออย่างนี้ตอนแรกอ่ะต้องเล่าตั้งแต่ที่ไปดู อ่ะคือไปดูประจำสมัยก่อนเนี่ยไปดูกับลูกประจำ ที่ศิริราชไปดูจนไปดูมีอยู่วันหนึ่งขึ้นมา กรมราชทัณฑ์ติดต่อมาหาเจ้าว่าจะเอาศพซีอุยมาเผาที่นี่ เราก็เริ่มคิดแล้วงานงอกแล้ว งานงอกคืออะไรคือเราไม่รู้ว่าการที่เขาเคลือบสารซีอุยอ่ะ มันเป็นสารอะไร คราวนี้ก็นั่งคิดแล้วว่าจะทำยังไงดีก็คิดว่ากลัวเผาไม่ไหม้กลัวเผาไม่หมด เพราะเราไม่รู้เคลือบอะไรโอ้ยคิดเป็นอาทิตย์ กุ้มใจเลยกลัว เครียดกลัวว่าเราเผาไม่หมดจะทำยังไงเพราะอีกอย่างหนึ่งก็คือ พอเช้ามาปุ๊บเราเห็นนักข่าวเรายิ่งเครียดเข้าไปใหญ่เลย นักข่าวเยอะเต็มวัดเราก็กลัวว่าเผาไม่หมดเราจะทำยังไงแล้วมันต้องเผาสองศพศพพม่าศพหนึ่ง ซึ่งพม่าน่ะ เก็บไว้ประมาณเป็น10 ปีเหมือนกัน เป็นศพนักโทษเหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยหมู เพราะว่าศพแห้งแล้ว ไม่มีอะไรแล้วโลงก็ยังพังเลยคืออยู่ในช่องอ่ะ ก็ให้ศพเผาวันเดียวเลยสองศพ พอเอิญเผาไปแป๊บเดียวเหมือนกับว่า เคลือบสิ่งที่เขาเคลือบศพมาน่ะคล้ายๆขี้ผึ้ง มันเลยทำให้เผาไว เลยโชคดีโล่งใจเลยวันนั้นน่ะ ก็ดีใจกับลุงเนาะดีใจกับปู่แกจะได้ไปขึ้นสวรรค์สักที จะได้ไปสักทีแกก็ยืนทรมานมานานแล้ว ไอ้เรื่องนั้นพูดถึงจำเลยอ่ะเราไม่รู้หรอกนะ ว่า เขาทำจริงไม่ทำจริงเพราะเราเกิดไม่ทันใช่ไหมเราไม่รู้หรอกแต่ถามว่าก็สงสารแกนะแกยืนมานานแล้วกระดูกทุกวันยังอยู่นะ ยังอยู่ที่วัดนี้กระดูกขาวสวยซีอุยไม่มีญาติ ถ้าซีอุยกรมราชทัณฑ์อ่ะเขาให้ไปสืบหาญาติมาแล้ว แล้วญาติไม่มีมีแต่เพื่อน มีแต่คนรู้จักนี่เพื่อนคนรู้จักอ่ะมันรับศพไม่ได้ ถ้าถามเรื่องผีไม่เคยเจอ เพราะว่าไม่รู้สิเราอาจจะไม่เราอาจจะจิตแข็งหนึ่ง ที่สองเราจากปากเราที่เคยลั่นไปว่า ถ้าเราเจอผีเราจะไม่ทำ เราจะไม่ทำศพอีกแล้วเลิกเลยลาออกเลยถ้าถือว่าเราเจอแล้ว เราก็ไม่เคยทำไม่เคยเจอ ถามว่าคาถามี คาถาสะกดวิญญาณ มีคาถาเบิกโลงมีคาถาน้ำมนต์มีหมดแต่เพียงแต่บอกไม่ได้ คือเขาเคยสามีเคยพูดว่าถ้าเราบอกเขาไปเราก็ต้องเลิกทำมันก็เลยถึงบอกใครไม่ได้มันเหมือนว่ามีคนมาแทนแล้วไง
อาชีพสัปเหร่อไม่ใช่แค่เผาศพคนตาย แต่อาชีพนี้ต้องซื่อสัตย์กับผี
แต่ถามสะกดไปเรียกผีอะไรเราทำไม่เป็นเพราะเราไม่เคยสะกดผี สมมติเอาคุณผีเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วให้เราไปปราบเราทำไม่เป็น เราปราบไม่ได้
เราไม่ใช่ไสยศาสตร์
เราไม่ใช่ไสยศาสตร์ มีแต่คนแต่ก่อนก็มีคนมาเอาขี่เถ้าบ้างเอาตะปูบ้างมาขอซื้อเลยนะพี่ไม่ขายพี่คิดว่าเขาคงเอาไปทำของอะไรเงี้ยของพวกนี้พี่ไม่ให้เลยนะมันต้องซื่อสัตย์
สัปเหร่ออาชีพจิตอาสาที่ต้องใช้ใจทำมันจริงๆ เพราะรายได้น้อยแทบไม่พอกิน
รายได้สำหรับพี่ก็ คืนละ100 บาท100 บาทนะคะ อย่างสมมุติวันที่ตั้งศพก็ตั้งแต่เช้าจดเย็นจนจดสวดพระอภิธรรมเสร็จ นั่นแหละ100 บาท ส่วนวันเผาก็ตั้งแต่เช้าจดยันเผา ก็จะนั่นแหละ100 บาทแต่ก็จะได้แค่ค่าเผา500 บาทแค่นั้น ทุกวันนี้วิ่ง2 วัด วัดบางแพรกเหนือกับวัดบางแพรกใต้ พอกินไหม บางทีมันก็พอนะบางทีมันก็ไม่พอ ถ้าเรารู้ว่า สมมุติว่างานเริ่มไม่มีละ เราก็จะใช้เงินซอฟลงมันก็เป็นโชคดีของเราอย่างหนึ่งคือเราไม่มีหนี้ มันก็เลยอยู่ได้ บัตรต่างๆเราไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอยู่ได้
นอกจากสัปเหร่อจะเป็นอาชีพที่รายได้น้อย ยังต้องใช้ความอดทนทุ่มเททำงานให้สำเร็จ
เผาศพมันก็ไม่ใช่ง่ายคุณต้องอยู่ปากเตาประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงบางทีหน้าพี่อ่ะแต่ก่อนหน้าพี่ไม่เป็นอย่างนี้เป็นเพราะ หน้าพี่โดนไฟนะ โดนไฟเข้าอ่ะ คิดเรียกว่าไฟอ่ะมันร้อนกว่าไฟกระทะ มันต้องโดนไฟอ่ะ เป็นพันองศาอยู่ในเตาอ่ะ ชั่วโมงแรกอ่ะเราจะเผาโลงก่อน ให้โลงหมด แล้วถึงจะเราจะเผาศพแหละพอลงหมดแล้วเราจะค่อยเขี่ยแหละ เพราะไฟอ่ะมันไม่ได้พูดตามตัวจะพูดที่หัวที่เดียว ถ้าในเมื่อหัวหมดแล้วเราต้องกลับพลิกศพพลิกไปพลิกมาก็คือดัน ดันมั่งกลับมั่งขวางมั่งให้ไฟมันโดนอ่ะ ถ้าเราไม่ทำไฟมันก็ไม่โดนเห็นหมดเห็นยันสมองเห็นยันลำไส้ปอดตับไตเห็นหมด เราเห็นอย่างนี้เราทำอย่างนี้เราก็ปลงนะ บางทีก็ปลงนะคือแบบ คนเราอ่ะมันตายเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ทำอะไรอ่ะให้คิดแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นตามวัฏจักรตาม กงกรรมกงเกวียนแบบเหมือนกับว่า เราตายเมื่อไหร่ก็ได้อ่ะ
สัปเหร่อเขาคือคนสุดท้ายที่จะอยู่กับคนตายจนกลายเป็นผุยผง แต่อาชีพนี้ค่ะ มักถูกมองข้ามหรือถูกลืม จนบางทีลืมไปแล้วว่าเขาก็คืออีกหนึ่งอาชีพที่ยังมีลมหายใจ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่เสียหายตำรวจได้ออกเสียหายแฉ